สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุทุกคน FC เก่า FC ใหม่ นี่เขาโคกเขาป่าหาอยู่หากินอีกตามเคยครับ
คือเก่าล่ะพี่น้อง
ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้สิย้ายจักป่า
<laughs>
ประมาณป่าหนึ่งกับป่าสองป่าสามไปเรื่อยๆแล้วครับ ตามสเต็ปครับ ลุ้นไปนำกัน ตาเพ็งกะญาติสิหมานทำใดมื้อนี้ สิหมานเห็ดปวกหมานเห็ดรวม รอกันเลยครับ มาหมานเห็ดไข่เขียวสองตุ่มแล้วครับ สองตุ่มแรกแห่งมันมื้อนี้ของเห็ดไข่เขียว
งามเนาะ
สวยๆแล้ว กอเห็ดกอสามสี่ดอกครับ กอแนวหน่อย
กองามเลย
โอ้ย ตุ่มสวยๆแล้วครับ อุ้ย ตุ่มนี้มันจะงามครับ
อื้อหือ หอม หอมส่งกลิ่นข้างนอกเลย
ตุ่มนี้ขึ้นกับต้นไม้เลยครับ ไข่เห็ดระโงกครับ ตุ่มเห็ดไข่กำลังสวยๆอีกแล้ว
กำลังขึ้นใหม่
บ่พ้อดอกบานเนาะ เขาเจ้าไต่ไปหมดดอกบาน เหลือตาคนยาก มันจะตุ่มน้อยขึ้นใหม่แล้วครับ ไข่เขียวครับ กำลังขึ้นใหม่ ระโงกขี้เถ้าครับ เห็ดแซ่บอีกชนิด ที่หลายคนไม่กล้าเก็บ ไม่กล้ากิน กอแดงครับ เห็นทีละดอก ดันง่าไม้ขึ้นมาแตกเลยครับ
โอ้
มันขึ้นบ่ได้ ไปเบียดโพด <laughs> บ่เป็นรูเป็นร่างเลย ดอกใหญ่อยู่ครับ
นี่เป็นร่างก็งาม
ปวกจิกปวกดอกเดียวครับ
คือดอก
ไข่เขียว ไข่เขียว โอ้ ดอกสวยจังเลย ขอบข้างเพิ่นเลย
งามเนาะ เป็นคือขนมดอกบัว
เข้าป่าใดคนหลายทุกป่าครับ ทุกป่าที่มีเห็ด มีคนเยอะทั้งนั้น ตุ่มละโงกเหลืองครับ สีสวยจังเลย เหลืองอร่ามตา
เห็นดอกเดียวเนาะ มันบ่มีหมู่
มีสองดอกครับ ก็ ผึ้งหวานครับ ก็อีกดอกกำลังงามครับ ไข่ละโงกครับ
โอ้ ไข่เดียวโดดๆ ดอกเดียวโดดๆ เลย
ตุ่มเห็ดไข่ ใบไม้ก็ดีบไปบัง
ออกไข่ กำลังเสียก
ขาวแล้วมาเจอเหลืองครับ หัวหมู่เพิ่นล่ะครับ ดอกบ่ใหญ่ ดอกกำลังกิน
ผลดอกบานเพิ่น
ไข่ละโงกเหลืองครับ ห้อยเพิ่นแท้ล่ะ เหลืองเลยห้อยอยู่ ดอกสวยมาก โงกเหลืองครับ ไข่หนึ่งครับ มันเห็ดละโงก ไข่ละโงกเหลืองครับ
ไข่เนาะ
สีไข่เบิ่ง แม่โปเพิ่นแตกเหลืองห้อยๆ อยู่นี่
โงกเหลือง
โอ้นี่พอเก่าไข่เด้อครับ จุดนี้สี่ จุดพุ่นห้า อยู่ทางหลังยายอาจหาไข่ มาทางนี้ หาตูม โอ้ ตูมหนึงก็หาไข่ครับ
หก
หกไข่บ่
หกตูม โอ้ หกไข่ หนึ่งตูม โอ้ นี่ อุ๊ย งามดิ
เริ่มไหลมา หาไข่ครับ
ต้มหยังแมงวัน
แต่คนตอมหยังเบิ่น
วีวี
ไหลบุทรงกิน ขึ้นสองครับ กำลังออก พอสบจังหวะพอดี โอ้ ประมาณเห็ดข้าวแป้งอีกแล้วครับ เป็นสิบเลย อ้อมห่มใหม่เลยครับ ผมทั้งคุณก็มี เลย พูดเอาตัวไก่มาก่อน อ้อมห่มเลย
ขาวกับแกงแซ่บเด้อพี่น้อง
ขาวดินนี่แหละแกงแซ่บ มันแท้ได้แกงใส่เห็ดน้ำหมากหน่อยแห้งแต่เข้ากันเลย เห็ดน้ำหมากหรือเห็ดแดงหน่อยคนเฒ่าคนว่าแกงแซ่บใส่กันกับตัวนี้ ตัวนี้แกงแต่เพิ่นก็แซ่บได้นี่ เห็ดขาวดินเห็ดข้าวแป้งนี่
เอาบ่ได้
มันก็คือ อุ้ย อ้อมห่มเลยครับ
ห่มอีหยังอ่ะ ห่มกะยอม
ห่มกะยอม ตัวนั้น
ตายเบื่อ
ตัวนั้นของแท้
ของแท้เลยบ่ต้องเอา
เห็ดพิษ เห็ดพิษ หมุนมาพอให้เรางกขาวอยู่แล้วครับ หนึ่งตูมและอีกหนึ่งไข่ อีกไข่หนึ่งครับ
มันกำลังออกเนาะ
มันสารพัดเห็ดเลยครับ ได้งัดพร้อมได้ปวก หลังดำแทงน้ำไว้ ละโงกขาวละโงกเหลืองไข่เขียวก็ได้ข้าวแป้ง โอ้ไข่เขียวสวยๆ พอมีอีกสองไข่ครับ จากสองเป็นสามเป็นสี่ครับ ไข่ละโงกเหลืองครับ ปลานี่ ไข่ละโงกเหลือง เหลืองอ๋อยเลย ตรงนี้เจอสาม
เอาตั้งพี่
ดงเห็ดละโงกเหลือง อู้สวยๆแล้วครับ
ละโงกส้ม เหลืองอมส้ม
ตรงนี้มีอีกไข่หนึ่งครับ ไข่สวยๆตรงนี้สามกับไข่ ตรงนี้สี่ครับสี่ไข่ ละโงกเหลือง ละโงกขาวมีอยู่แต่พอน้อย ป่านี่เน้นให้ละโงกเหลือง
เดินทางนู้น
ป่านี้จะเน้นละโงกเหลืองป่านี้
ทางนู้นไม่ได้เดินทางนี้ไม่ได้เดินเดินแต่ทางนู้นเมื่อกี้ ดีนะ
ด้านนี้ไข่ครับ
แต่สองคนผมเนี่ยไม่เดินมาก่อนนะ
ชีวิตกะม่วนหิวน้ำก็หิวน้ำเด้อพี่น้องบาด
น้ำบ่ได้พกเข้ามา
บ่ได้พกน้ำ
อีกคนสิมานพี่น้อง ที่แรกว่าสิบ่แล้วเด้นี่เฮ็ด ว่าสิบ่แล้วเฮ็ดกอแดงดอกนี่ เหมือนมันนั่งลงกับเฮ็ดกอแดงเบิ่งพี่น้องอีหยังนี่ ข้างเฮ็ดกอแดงเลย อีหยังนี่อีหยังนี่ อีหยังนี่อยู่ข้างเฮ็ดกอแดงพี่น้องอุ้ย อี อีหมานแล้วอุ้ยเฮ็ดกอแดงฟ้าหมาน จุดนี้หัวอ้วนครับ อ้วนขาอ้วนอุ้ย
เบิ่ง
อ้วนขาอ้วนอุ้ยนี่กันได้รุ่นนี้เมดนี่สุดยอดเลย แกงหวานอร่อยเลยขาอ้วนนี่
อุ้ย
แต่ละดอกอุ้ย เอิ้นหาอีพ่ออีแม่ล่ะ
หาพ่อแม่แล้ว เก็บ
ขาใหญ่คือจุดนี้เนาะคือซุ่มนี่ เฮ้ย เล็บแซบเล็บแซบ สวยๆรออีกสอง สีสวยจังเลย ลองโผล่อีกดอก นี่จะสีจืดไปนิด แต่ก็รสชาติเดียวกัน อู้ขาดอกนี่ แตกดอกแตก เอาพอได้รุ่นครับ นี่ก็เฮ็ดปัวคือกันแหละ หาหกดอก เวิงแวงเวิงเวิงไปแต่ยังแข็งอยู่ครับ ของปลาเพิ่นแทะ ขาดอกยังแข็งดีอยู่ แต่แวงเกือบทุกดอกเลย
ของปลามันกินแล้ว
แต่ดอกตูมเพิ่นยังขาเพิ่นพี่ ถือแท้หมดขาดอกตูมเพิ่นแต่ขาใหญ่ โอ้ยห้อยเขาเจ้าเอาแต่ละพ่นพี่น้อง
หอยเอาหลายคักเนาะ
บัดเจ้าของมาพอพ่นน้อยๆดอกกันน้อยๆ <laughs> เอารุ่นต่อไปครับ เดี๋ยวก็มานพอหมูใหญ่ๆคือเพิ่นแหละ
มัน
ไข่เขียวสีสวยๆเลยครับ ไข่เหลืองไข่เหลือง ตุ่มหน่อยนึงครับ สีเหลืองอลามเลย ไข่เขียวตระกูลเหลืองนะครับ ขึ้นมาถือข้าวฝอยของต้นไม้ ดอกไข่เขียวอีกดอกครับ ขาใหญ่อยู่ดอกนี่ อุ้ยขาใหญ่ขายาว พอให้ละโงกอยู่ดอกนึงครับอยู่ข้างเห็ดไข่เขียวนี่ คมเดียวกัน ละโงกเหลืองครับ กำลังตูมสวยๆเลย มานี่แล้วครับ ตูมละโงกเหลือง
โอ้ยละโงกเหลือง
ดูป้านี่เพิ่นอยากดอกน้อยอยู่ครับละโงกเหลือง เป็นตุ่มหนึ่งครับ ไข่หนึ่งมันเป็นตุ่ม
ไข่ขาว เป็นละโงกขาว
สาดหรือผึ่งนาฮอครับ
เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่งเนาะ ผึ้งหวาน
ผึ้งหวานครับ ตรงนี้ก็สวยครับ เห็ดดอกน้อยนี่เก็บได้ตูมดีกว่าเก็บได้บาน ตูมแล้วขยับมาเอาไข่ครับ โงกเหลือง อู้ญาติเกือบเหยียบเลยแล้วนั่นทกขาออกทกขาออก
ไข่ เดี๋ยวก่อนเด้อ
อุ้ย อีกไข่ใหม่ๆเพิ่นโปกไว้
กำลังไข่ขึ้นเนาะ
แรงก็ถอดแล้ว
เนี่ย
ไปบายนี่แหละ
ใบกระถอด
เหลืองหุย
นี่ได้ไข่หนึ่ง
เฮ้ย
เห็นเหรอ
โอ้มันมีเพื่อน
มันมีหมูอยู่
เหรอนึกว่าเพื่อนมัน นี่ไงโนโนไม่ใช่เหรอ
ไข่หน่อย
ปล่อยไว้มันใหญ่สำนั้น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้จะเหลืองอ่อนหน่อยๆ
เพิ่นกำลังเสียก
กำลังขึ้นใหม่
กำลังเสียก
อะไรเสีย
เห็ดผึ่งเหลืองเห็นบ่
ละโงก
โอ้เนี่ย
ตัวนี้มันจะเข้มครับ เมื่อกี้นี่ออกเหลืองใหม่ๆ
เขาเนี่ย
มาอีกสองไข่ครับ
ไข่ละโงกเหลือง
จับไข่สำนีกับปลาแถวบ้านเฮา เดี๋ยวจะไปจับไข่หันแถวขนาดจะรัดคุณ
เนาะ
ทีมงานว่าท่านพร้อม <laughs> โอ้เรื่องอีกตูมครับ ของปลาพันแทะ มาพออีกแล้วครับ ไข่ครับ ละโงกเหลือง
ดอกเหลืองดอกใหญ่เด้ไข่ใหญ่
สองสามไข่ สี่
สี่
โอ้ขี้เถ้าดอกตุ่มกำลังงามๆเลยครับ
ออกหน่อยเถอะเนาะ
10 ดอกกับแกงแซ่บแกงอิ่มแล้วนี่
แม่น
หวาน ขูดออกจังซี่แหละครับ ตอนล้างแกง ขาวจั๊ว
หวานกรอบเด้อ
ขาเพิ่นยังแต่หวาน
แม่น ขาว
เอาจริงๆแล้วอร่อยกว่าละโงก ละโงกจะเหม็นเขียวเหม็นกลิ่นของเขา ไข่เขียวคนออกไปหลุมในรูครับ
ออกนี่หูเลยจวน
ก็แอบไม่ให้ใครเห็น
ละโงกขาวครับ ดันหางไม้ขึ้นมา คดโค้ง ตัวเพิ่นจะดันหากไม้บิด
โค้งก็งามคือกัน
ยอดอีเขืองกำลังงามเลย ฮะฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง พาพี่น้องออกจากป่าแล้วบัด ออกไปว่าท่านหรอกครับอยู่เลิกอยู่นี่อยู่ในป่านี่ เปียก ลงเม็ดมาแห้งแล้วครับ เครื่องเห็ดเบื่อ
เห็ดขี้เถ้า สองจูมสวย
กำลังเห็ดเบื่อ แห้ง <laughs> ออกฝนตก นี่ไปนำทางยางนี่แหละ ออกว่าท่านรถเปียกเมิดเปียกเมิด
เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว
ตกแห้งเลย เอาจุ่มหนึ่งกับไข่หนึ่งครับ
เสียมมาเด้อบ่
เก็บแข้งฝน
ฝนก็ตกก็พ้น
ปวกไผ่ที่นั่นได้ออกจากวาง
อ้าวสรุปผลงานของเราพี่น้องมื้อนี้ มีสีสันตุ๊กตาอยู่เด้อนี่ ปลาที่สามหรือปลาที่สี่แล้วบ่ครับในมื้อนี้พากันใหญ่ <laughs> มาหมานอยู่ปลาสุดท้ายมาตบปลาสุดท้าย นี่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  ยกขึ้นเมืองยาด เพิ่นเริ่มโพแล้ว
กำลังโพเด้อพี่น้อง
แม่โปเด้อครับปัวขาวใหญ่เด้อนี่
ขาวใหญ่ก็มาแล้วนะคะ
หลังดำสุดขาวใหญ่โพเหรอ สัญญาณที่ดีนี่ แม่โปออกมาแล้วครับนี่
นี่
แม่โปมาแล้ว
เป็นหลังดำได้พี่น้อง ขาวใหญ่
งามเนาะ
ออกงามครับ
มันกำลังออก
กำลังออก แม่โปเพิ่นละแม่ทวนแม่หาน ก็พี่น้องกลับบ้านแล้วครับ
ไปที่นั่นไปก็ได้
ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกับยายมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
กลับบ้านแล้วค่ะ คืนเจอกันใหม่นะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เป็นสัญญาณเตือนที่ดีแล้ว
จำบ่ได้